สวัสดีวันศุกร์ที่ สี่ กุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ กับทีมงานริมเส้นบอลเต็งนะครับผม วันนี้อยู่กันคู่แรกนะครับผมเป็นแฮร์ธ่าเบอร์ลินพบกับโบคุมนะครับผม แฮร์ธ่าเบอร์ลินทีมอันดับ สิบสาม นะครับ แล้วก็โบคุมทีมอันดับ สิบเอ็ด นะครับผม เตะเวลาตีสองครึ่งตามเวลาบ้านเรานะครับ ของคืนวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ ห้านัดหลังสุดที่พบกันนะครับ แฮร์ธ่าเบอร์ลินชนะ สาม ครั้งนะครับ เสมอ หนึ่ง แล้วก็โบคุมชนะ หนึ่ง นะครับ ส่วน ห้า นัดหลังสุดของแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับผมเป็น ชนะ หนึ่ง เสมอ เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ สาม นะครับ ส่วนโบคุมก็เป็นชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ สาม เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับผมเสียประตูไปแล้ว ยี่สิบเก้า ประตูจาก ยี่สิบ เกมนะครับ แต่เป็นทีมที่เน้นการสร้างประตูกันจากการยิงฟรีคิก แล้วก็การยิงนอกกรอบเขตโทษนะครับ ความหวังการทำประตูอยู่ที่ มาโคลิกเตอร์นะครับผมแล้วก็เป็นสตีเวนโยเวติชนะครับ ทั้งคู่ทำประตูรวมกันไปแล้วประมาณ สิบ ประตู ส่วนโบคุมเองนะครับผมตอนนี้ก็มีปัญหา ในเกมรับ เพราะเสียประตูไปแล้ว ยี่สิบเก้า ประตูและเสียไปถึง ยี่สิบเอ็ด ประตูจากเกมเยือนนะครับ ส่วนเกมวันนี้นะครับผมเจ้าบ้าน มีเกมที่เน้นกับดักล้ำหน้าครับทำให้โบคุมอาจจะบุกได้ไม่ถนัดนักและทีมเยือนเองครับก็ต้องรับมือจากการบุกริมเส้นซึ่งวันนี้ผมมองว่า ทางเจ้าบ้านน่ะถ้าถนัดเกมริมเส้นอยู่แล้วนะครับผมน่าจะได้มีความได้เปรียบกว่า เจ้าบ้านแฮร์ธ่าน่าจะมีสองลูกครับวันนี้ผมคิดว่าประมาณนี้นะครับ ใครสนใจไปทาง เจ้าบ้านก็กดได้เลยครับ คู่ถัดไปนะครับผมอยู่ที่ English Championship เบอร์มิงแฮมทีมอันดับ สิบเจ็ด กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดอันดับ สิบเอ็ด นะครับผมเตะเวลาตีสองสี่สิบห้านาที ส่วนสถิติล่าสุดนะครับห้านัดหลังที่พบกันนะครับ เบอร์มิงแฮม ชนะสองเสมอสามนะครับเชฟฟิลด์ไม่เคยชนะเลยในห้านัดหลังสุดนะครับ สถิติของเบอร์มิงแฮมนะครับผมล่าสุดห้านัดนะครับก็เป็นเบอร์มิงแฮมชนะหนึ่งเสมอสามแล้วก็ แพ้หนึ่งนะครับ ส่วนเชฟฟิลด์ เชฟฟิลด์นะครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สาม เชฟฟิลด์นะครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สาม ในเกมนะครับเบอร์มิงแฮม แล้ว เกมลุกนะครับจะสามารถทำประตูได้อย่างต่อเนื่อง แต่น่าจะมีปัญหาด้านเกมรับอย่างมากครับเพราะเตะไป ยี่สิบเก้า นัดทำไปได้ สามสิบสอง ประตูแต่ เสียประตูไปถึง สี่สิบสี่ ประตูนะครับ ตัวผู้เล่นมีอาการบาดเจ็บ ฝั่งเจ้าบ้านนะครับได้รับยืนยันแล้วว่าไม่มีผู้เล่นสี่คนนี้ในเกมวันศุกร์คืออดันจอร์จอดันจอร์จนะครับ มาเซล โอกลีนะครับผมและผู้เล่นสอง ตัวหลักนะครับ คือผู้รักษาประตูนะครับมาติยาซาคิชแล้วก็ ศูนย์หน้ากัปตันทีมอย่างทรอย ดีนี่ที่ยิงไปแล้วสามประตูเอ้ยสี่ประตูครับแล้วก็ยิงเออแล้วก็ได้สามแอสซิสต์นะครับส่วนเชฟฟิลด์เป็นทีมที่เน้นการครองบอล ต่อบอลระยะสั้นแล้วก็คุมจังหวะแต่การจบสกอร์นี้ยังไม่เฉียบคม และยังมีปัญหาในเกมรับนะครับยี่สิบหกเกมที่ผ่านมาทำไปได้สามสิบห้าประตูแล้วก็เสียสามสิบสองประตูนะครับ ผู้เล่นมีอาการบาดเจ็บก็เป็นมอร์แกนกิฟไวท์ แจ็คโอคอนเนลแล้วก็กองหน้าดาวรุ่งอย่างเรียน บิลสเตอร์นะครับผมได้รับบาดเจ็บในช่วง ต้นระหว่างชัยชนะกับปีเตอร์โบโลเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ สำหรับเกมนี้นะครับผมทางเรามองว่า เชฟฟิลด์น่าจะครองบอลบุกใส่เบอร์มิงแฮมซะส่วนใหญ่นะครับแต่ทีเด็ดเจ้าบ้าน อาจจะอาศัยความเฉียบคมจบสกอร์แล้วก็สถิติที่พบกันที่ เบียดชนะได้ดีกว่านะครับผม วันอันนี้ก็น่าจะเป็นเบอร์มิงแฮมนะครับผมน่าจะชนะไปประมาณ สองหนึ่ง นะครับ คู่ที่สามวันนี้อยู่กับ English เอฟ เอ คัพนะครับเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับมิดเดิลสโบรห์เวลาตีสามของคืนวันที่สี่นะครับ การพบกันของทั้งคู่ห้าเกมล่าสุดนะครับแมนยูชนะ มิดเดิลสโบรห์สี่นะครับแมนยู แมนยูชนะไปสี่นะครับผมแล้วก็ มิดเดิลสโบรห์ชนะหนึ่งครั้งนะครับ ส่วนสถิติห้าเกมล่าสุดของแมนยูนะครับผมชนะสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับ แล้วก็ห้าเกมมิดเดิลสโบรห์ล่าสุดเป็นชนะสี่แพ้หนึ่งนะครับ ส่วนรูปเกมวันนี้นะครับผม แมนยูนะครับทีมอันดับสี่พรีเมียร์ลีกนะครับลูกทีมของราฟลังนิก แพ้เพียงเกมเดียวจากสิบนัดแรกของในการคุมทีมของเขานะครับชุดนี้นะครับ แมนยูชุดนี้นะครับเน้นการโต้กลับต่อบอลแล้วก็ยิงไกลแต่ติดตรงที่ว่าเอ่อจะโดนกับดักล้ำหน้าซะส่วนใหญ่นะครับผมผู้เล่น หลักๆตอนนี้นะครับผมถ้า ถามว่าสามคนนี้ไม่ได้ลงแน่นอนก็คือ ดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะครับอองโตนี่มาเซียลแล้วก็อามัดดีเยโร่นะครับไม่ได้ลงเพราะว่าติดสัญญายืมตัวไปแล้วเขา แล้วก็ส่วนเมสันกินวูดนะครับก็ไปก่อคดีความไว้ ก็ไม่ได้ลงแน่นอนส่วนที่ต้องรอเช็คสภาพความฟิตนะผมก็มีอารอนวานบิสกาลุคชอพอป็อกบาแล้วก็ เฟร็ดอเล็กเทเลสนะครับส่วนที่คาดว่าจะกลับมาช่วยทีมได้วันนี้ ก็จะเป็น จอร์แดนซานโชแล้ว วิกเตอร์ลินเดเลฟนะครับ ส่วนทางด้านมิดเดิลสโบครับทีมอันดับหกของ แชมเปี้ยนชิพนะครับ มิดเดิลโบอยู่ในฟอร์มที่ดีของลูกทีมคริสไวเดอร์นะครับชนะแปดจากสิบเกมหลังในทุกรายการนะครับและแพ้เพียงเพียงเกมเดียวจากหกเกมล่าสุดนะครับ ในลีกแข่งไปสิบห้านัดนะครับยิงไปยี่สิบเอ็ดเสียเพียงสิบสามประตูนับว่าเป็นเกมรุกอันตรายพอตัวเลย ส่วนเกมรับก็ยังทำได้ดีนะครับ จุดเด่นของทีมนี้นะครับเน้นสวนกลับตั้งรับได้ดีนะครับ และสร้างโอกาสทำประตูได้มากนะผู้เล่นนะครับมาคอสบาวและมาร์คโบล่ายังมีอาการบาดเจ็บอยู่ ส่วนเจมส์ชิลิกี้ยังคงเตะ แอฟริกันเนชั่นคัพอยู่นะครับแต่ก็จะมีนักเตะสัญญายืมตัวมาเช่นโฟลารินบาโลกันเพดดี้แม็กแนไลลี่แม็กกี พร้อมที่จะช่วยลงในเกมวันนี้นะครับผมส่วน สำหรับวันนี้นะครับผมจากการที่วิเคราะห์ดูนะครับ คาดว่านะครับแม้ทีมเยือนอย่างมิดเดิลสโบจะฟอร์มร้อนแรงส่วนใหญ่แต่เป็นเกมเตะในลีกแชมเปี้ยนชิพนะครับพอมาเจอทีมเขี้ยวลากดินอย่างแมนยูที่เอาเรื่องอยู่นะครับผมช่วงนี้ก็เอาเรื่องอยู่ คงไม่มีเกม คงไม่เหมือนกับเกมที่ผ่านมาเท่าไหร่นะครับสถิติ สถิติที่พบกันก็ยังเป็นแมนยูที่ทำได้ดีกว่านะครับสกอร์น่าจะออกมาประมาณ สามหนึ่ง ผมคาดว่า สามหนึ่ง นะครับผมแต่แมนยูก็ต่อเอาเรื่องอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าสนใจก็กดได้เลยครับ คู่ต่อไปนะครับผมเอ่ออยู่กันที่ฝรั่งเศสนะครับลีกเอิง มาร์เซครับทีมอันดับสามพบกับแองเกอร์อันดับสิบสองนะครับแต่เวลาตีสามของคืนวันที่สี่เช่นเดียวกันนะครับ การพบกันที่ผ่านมานะครับผมมาร์เซชนะสองแองเกอร์ชนะหนึ่งแล้วก็เสมอกันสองครั้งนะครับ ห้าเกมล่าสุดห้าเกมล่าสุดของ มาร์เซนะครับ มาร์เซชนะสอง เสมอสองแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับผมส่วนแองเกอร์นะครับชนะสองเสมอสอง ไม่ใช่แองเกอร์ชนะหนึ่งครับแล้วก็เสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สามนะครับ ส่วนรูปเกมนะครับผมมาร์เซนะครับเตะในลีกไปแล้วยี่สิบสองนัด มาร์เซเตะไปแล้วยี่สิบสองนัดนะครับผมยิงไปสามสิบเอ็ดประตูนะครับแล้วก็เสียประตูไปสิบแปดประตูนะครับนับว่าเป็นเกมรับที่ดีแล้วก็เกมลุกที่อันตรายพอสมควรนะครับส่วนใหญ่ ประตูส่วนใหญ่นะครับผมจะมาจากลูกตั้งเตะแล้วก็ การตั้งรับบุกจากลูกตั้งเตะได้ดีนะครับส่วนแองเกอร์นะครับแองเกอร์ เกมบุกก็สร้าง ก็สร้างโอกาสนะครับจบสกอร์ได้ดีพอสมควรนะครับส่วนเกมที่ไปเยือนสิบเอ็ดนัด ทำได้สิบสี่ประตูนะครับแต่เกมรับก็ยังไม่มีปัญหาในการหลุดตำแหน่งบ่อย ในเกมเยือนนะครับผมเสียประตูไปสิบห้าประตูจากสิบเอ็ดเกม ที่เป็นทีมเยือนเช่นกันนะครับผม สำหรับการวิเคราะห์วันนี้นะครับมักเซฤดูกาลฤดูกาลฤดูกาลไม่ได้ฤดูกาลเนี่ยรู้สึกดุดุดันนะครับผมแล้วก็ คงจะใช้เกมลุกเคลื่อนพลบุกเข้าใส่นะครับแองเกอร์ที่เกมรับไม่ได้แข็งแรงเท่าไหร่นะครับก็จู่โจมเกมรับอ่าอาจจะไม่ยากเย็นเท่าไหร่นะครับสกอร์ผมให้อยู่ที่ สองหนึ่ง นะครับผม สองหนึ่ง